บัดนี้วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้าพัชรวรรณ ผู้ดับ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทที่ เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อยังโขภควาสักเกสุวิหารติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปิมานาภลวาปุริโสสัมมินชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโห เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสี เชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหจมะเนชา เตจรันติสุทธามิวลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันเตติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรนถาภาสิสาเมติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิ ยะถาภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสัตลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสันนมาวิลา พินโยปัญจสตยตวาวเนกาปิละวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธาสสเกสสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานัทัสนัง อัปเปเกสตมัทธขุงสหสังอัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานัมทักสุง อัปเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาคุดาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานัจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสสเกสสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสานิคิราหิอนุปุพโส สตสหัสสาวยัคขาภุมมาตปิละวัฏวา อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวย เหมวเหมวตายคขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสตาคิราติสหัสสายคขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสา ยักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสะนิเวสนัง พินโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชาคหิโกโสปะกะสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชาทปรโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโลกัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง ปุริมะทิสัง ภตรัตโถ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลลมานาอัฏฐังสุวเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจากกิมุมันทุนิมันทุจักปนาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตเสโนจะพันธโพนโรราชาชโนสโภ อาภูปัญจสิโขเจวะปิงพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจักราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอาถาคูนักสานาคาเวสาลาสหปัจฉกา กัมพลสัปปะราอาคูปัญญาคาสายาติภิยามุนาทตาถาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวันโนมหามหานาโคโสปะคัสมิติงวนัง เยนาคะราเช สหัสสาหรันติ ทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตา จิตราสุปันนะอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสรณามกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหะ สตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุง สัมโยพานิ สัมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสัมติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยตสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสติทธากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอะสมาอสทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกา วสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโท ทัสเสติทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาภูสาภูเทวาชลมคีสิขาริวะ อริทกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโน วรุณาสะธัมมาจะอจุตาจะอเนชกา สุรยรุจิลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโน ทะเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสา มนุสสุตตมา คิทาปทุสิกา อาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารัคามหาปารัคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตชะทากายาสัพเพนันตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุตราจรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโคทากคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามตาหารคชามิสกายสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติ ทัสเสเตทถากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตสุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทถากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตสุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุนเยจันเยสัพพิสาสหะปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินะนามาสวัง ทะเขโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุธรรมปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาขะสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาภิตินทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโน เตสัจจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มารเสนาอภิกามิปัสสกันหสมันทิยัง เอถคันหทะคันททะราคีนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุญจิถะโคจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานิมาตรมาหัจจะสรังกัตตวานะเพระวัง ยถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตัทธโสปจุทาวัตติสังพุทโธอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาสเกสัสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมักกรุงสุภวาพุทธสะศาสนัง วิตราเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอัญชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ